มาต่อกันเลยนะครับกับเมนูอาหารไทยอย่างแกงส้มมะละกอนั่นเองนะครับเชื่อได้ว่ารสชาติของแกงส้มอย่างเดียวเนี่ยก็อร่อยอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยเราจะเพิ่มมะละกอเข้าไปด้วยนะครับนอกจากความอร่อยที่เพิ่มขึ้นแล้วยังมีประโยชน์สุดๆนะครับเดี๋ยวไปทำกันเลยพระเอกของจานนี้นะครับหนีไม่พ้นเลยนี่มะละกอ ใครพูดถึงมะละกอนะอย่างแรกเลยเขาก็จะคิดถึงกินเข้าไปแล้วนะเป็นผลไม้ที่อร่อยมากส่วนประกอบที่สำคัญของเขาคือว่าคล่องมันสะดวกกินแล้วมันปรื๊ดเลยเขามีเส้นใยในเนื้อมะละกอเนี่ยเยอะมากเขายังมีเอนไซม์ต่างๆที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยทำงานเป็นปกติดีมากเลยเราก็สามารถที่จะเลือกมะละกอแบบดิบหรือแบบห่ามหน่อยก็ได้ห่ามหน่อยมันก็จะมีสีแบบเหลืองส้มในเนื้อมะละกอนิดนึงเนื้อมะละกอก็จะ ออกหวานนุ่มมากกว่าที่จะแบบดิบแบบนี้เลยนะครับขั้นต้นเลยปลอกเปลือกมะละกอกัน อ่าเสร็จแล้วนะครับก็ล้างยางที่ผิวมะละกอออกหน่อยนิดนึง นี่มาแล้วนะครับนี่มะละกอปอก เรียบร้อยหั่นชิ้นมะละกอตามใจชอบหั่นเป็นแบบ สลับ พอคำอะเนาะนี่อย่างนี้แล้วก็หมุนแล้วก็หั่นไป ทำเหมือนเหลาดินสอเปียบ นี่เพื่อนๆก็ ลองไปทำดู ประมาณนี้แล้วครับนี่หนึ่งหม้อกินกันนี่สามสี่คนใช้เนื้อมะละกอประมาณนี้มะละกอเตรียมเสร็จแล้วสิ่งที่จะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อปลาช่อนนะครับเนื้อปลาช่อนเนี่ยใช้ประมาณครึ่งตัวแล้วเราก็จะมาแล่เอาแต่เนื้อ พอได้แต่เนื้อปลานะครับเราก็จะ หั่นเนื้อปลาของเราเนี่ยให้เป็นชิ้น ติดหนังไปอย่างนี้เลยโอ้โห เรียบร้อยแล้วเมื่อเครื่องทุกอย่างพร้อมแล้วเครื่องปรุงมีน้อยมากมีน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นเองทุกอย่างพร้อมเมื่อไหร่คนกินพร้อมเมื่อไหร่แกงเลยใช้น้ำสี่ถ้วยนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับอย่างแรกเลยพริกแกงแกงส้มลงไปก่อนนะครับตัวพริกแกงเนี่ยประมาณสักหนึ่งส่วนสามถ้วยเพื่อนๆลองปรับดูบางที่เค็มบางที่เผ็ดเราจะต้มพริกแกงแกงส้มนะครับให้มันเดือดนิดๆอย่างเงี้ย เพื่อให้พริกแกงของเราเนี่ยมันสุกขั้นตอนนี้ให้ปรุงไปเลยมะขามเปียกเนี่ยสำคัญมากแต่ละที่เนี่ยเปรี้ยวไม่เท่ากันอย่าลืมนะครับ ค่อยๆปรุงไป ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอเปรี้ยวหนัก น้ำปลาอีกห้าช้อนโต๊ะใส่ไป น้ำตาลปี๊บนี่แกงส้มนะจะมีเปรี้ยวเค็มหวานสามรสเลยอะแกงส้มหวานเนี่ยใช้ประมาณสักช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งก็โอเคละ ชิมนะครับให้ได้รสตามชอบเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเอามะละกอลงไปต้มนะเอาปลาลงไปต้มนะน้ำแกงส้มที่รสชาติกำลังดีที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วมันจะได้ซึมเข้าเนื้อแบบ อร่อย อืมจี๊ดจัดจ้านขั้นต่อไปนะครับปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราจะใส่มะละกอที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย แล้วเราก็จะต้มมะละกอของเรานะครับให้สุกแต่ยังไม่เละเนาะมะละกอเมื่อต้มสุกแล้วเนี่ย จะได้ความหวานเพิ่มขึ้น แล้วรสสัมผัสเขามันจะแบบ เหมาะมากๆกับแกงส้ม นี่นะครับเราต้มไปจนมะละกอของเราใสเนาะพอใสปุ๊บนะเส้นใยของมะละกอมันขึ้นมาแบบเพียบเลยตัวนี้แหละ ตัวช่วยให้เราขับถ่ายสะดวกมากเมื่อตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราจะมาใส่ปลาของเราซะปลานะครับที่หั่นเตรียมเอาไว้ ช่วยให้เขาดับคาวเราสามารถที่จะโรยเกลือลงไปได้ เคล้าเกลือนะครับจะช่วยดับคาวปลาแต่ว่าถ้าเราได้ปลาสดจริงๆนะหายห่วงปรับให้เดือดแรงๆเลยนะครับเราจะหย่อนปลาลงไปแล้วอย่าไปยุ่งกับเขานะปล่อยให้เขาสุกไป ตอนนี้นะครับแหมต้มไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองปลาเราสุกแล้วเพราะว่าปลาเป็นอาหารเรียกว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกง่ายมากปิดไฟเลย ดู สีเนื้อปลาเราให้ดูเลยโอ้โหแบบสีขาวสวยเลยอ่ะ นี่ ถึงตอนนี้เราก็ต้องชิมกันก่อนกลืนน้ำลาย นางเอื้อกมะละกอเนื้อปลาแล้วก็น้ำแกงส้มนะครับกินกับข้าวสวยนะ เข้มข้นมาก จัดจ้านเมื่อกี้เราชิมน้ำแต่น้ำซุปอย่างเดียวนะครับมันปี๊ดมากรสชาติมันปี๊ดแต่พอเรามากินคู่กันกับมะละกอ กับเนื้อปลานะ รสชาติมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันนัวมันกลมขึ้นแบบ สุดยอดเลยอ่ะใครนะอยากจะ สุขภาพดี ระบบทางเดินขับถ่ายของเราทำงานดีเยี่ยมเนี่ยลองแกงส้มมะละกอดู จัดจานกันเลย เท่านี้นะครับแกงส้มมะละกอของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกินเข้าไปแล้วนะครับรับรองปรื๊ด จานสุดท้ายแล้วมาเปรี้ยวปากกันให้สุดไปเลยกับน้ำพริกใบมะขามอ่อนเมนูเพื่อสุขภาพรสแซ่บห้ามพลาดนะครับ